ซื้อ เดี๋ยวเดี๋ยวแอมจะบอกว่า
อ่ะ
เดี๋ยวแอมจะบอกถ้าพี่จะเล่นน่ะ
หนึ่งสองสองศูนย์นะคะเพิ่น
ตกลงไม่ใช่เลขนี้งวด
รอซื้อเลขหวยอาจารย์ชยา
ว่าบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง เพราะว่าสองสองออกไปแล้ว
พี่จะซื้อกับแอมใช่ไหมงวดนี้
อ๋อนี่คือขายด้วยเป็นคนขายด้วย
ไม่พี่ต่ายขาย แอมเป็นคนแทง แอมขายไม่เป็นหรอก
แต่ว่าวันนี้งรถมาเสียอยู่ วัด
คนขายมาเล่นหวยหนักอย่างเงี้ย
แล้ว
เราเลยว่า
ไม่ได้กำไรหรอก
แล้วอันนี้มันเอ่อมันออกไปแล้วหรือว่ายังไง
มันงวดนี้มันออกสองสองสี่สองสองกับหนึ่งเก้าไง มันออกไปแล้วออกเมื่อวานไง
อ่า
ขั้นต่ำมากเก้าศูนย์เจ็ดแปด
อืม พ่อพามทำไมรวยจังพ่อพามขับเบนซ์ด้วย
เก้าศูนย์ แปด
เป็นสมัยเก่า
ส่วนขั้นที่พ่อพามนั่งมากก็คือหนึ่งสอง
พ่อพามเออทำงานอยู่ในวังเนาะ
สองศูนย์นะคะ
อ่า
วังหลวงอะ่ะ
อ่า
เราก็ว่ามันออกไปแล้วออกไปแล้วก็ออกก็ได้นะคะ
เอามันออกไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวตามเพิ่นไปนะคะพ่อพามไปอีก
เลขออก
อ้าวพ่อ
ออกเบิ้ลเนี่ยแอม